บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายและสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้ว แล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุ อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิชีวิตังเมอนะ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอริจจัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อัตถิเสสติจักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุขโข ความความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะมรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เต ตะเถวะหังมริสสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอ นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ โพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปามุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาทุกขาปามุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพสักยักขาสัพเพเปตาสัพ สัพเพเปตาทุกสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัมมาตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันนิวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคริงตหิงตหิงตั ตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปตีอุปาสกะคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาสุภวันตุเตชะลาภุชะเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมวารังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะ ธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุส สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเยยามะธัมเมอริย อริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุธิง วุธิภาวะภาวายสัตตนัง วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมะสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตานังสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุ สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสัพพะจงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญ สาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเรตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ